ห้านาทีเป็นตัวเลขที่เหมาะสมกับการจำทั้งเราและคนไข้นะคะ
ไม่นานไม่นานไป
อีกทีสิคะไม่นานไป
หรือว่าไม่นานเกินไปใช่ไหมคะ
มันก็ค่ะมันมันไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันก็จะอยู่ได้แค่นั้นถูกไหมคะ ข้ามไปนะคะตัวต่อมาก็คือว่ายาหยอดตามันเป็นน้ำมันก็ไหลแล้วมันก็ turnover มันไหลเข้าคอจมูกและคอเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ ฤทธิ์ของยานี้ออกน้อยหรือเปล่าสิ่งนี้ทำให้เกิดจากน้ำยาหยอดตากลายเป็น ointment หรือว่าเป็นเจลขึ้นมาเพื่อเจลมันกับ ointment มันเหนียวใช่ไหมคะเพื่อที่ทำให้ไอยาเนี่ยมันติดกับลูกตาได้นานขึ้นเราเรียกว่า resident time นะคะโทษค่ะหรือว่าเป็น contact นะคะติดอยู่กับลูกตาได้นานขึ้น ointment นะคะ ตรงนี้ข้ามไปแล้วกันนะคะเป็น ointment ติดในลูกตามากขึ้นมันเราก็ suppose ว่ายาจะค่อยๆซึมเข้าไปในลูกตามากขึ้นนะคะยาจะค่อยๆซึมเข้าไปในลูกตามากขึ้นแต่ทำไมเราไม่ให้ ointment ตลอดเวลา ใครเคยเห็น ointment หรือว่าเป็นน้ำหนักมันมันก็จะพบว่าเหนียวเหนอะหนะ ตามัวเพราะฉะนั้นคุณหมอมักจะสั่งตอนไหนคะสั่งตอนกลางคืนก่อนนอนมัวแล้วก็นอนหลับไปเลยก็แล้วกัน แต่ปัจจุบันนอกจาก ointment ก็จะมาเป็นเจลซึ่งก็จะดีขึ้นใช่ไหมคะของหลายๆบริษัทก็จะมีเจลที่ทำให้ตามัวน้อยลงแต่ว่าไอ้ contact time หรือติดในตาเนี่ยได้นานขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโรคตาแห้ง เป็นโรคตาแห้งเราก็มักจะให้ทั้งน้ำตาเทียมและนะคะ ointment ควบคู่กันไปด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งนะคะถ้าใครอยากรู้ว่าตัวการผลิตของไอ้ตัวน้ำตาน้ำตาแต่ละอย่างนี้จะมีประโยชน์อย่างไร โดยเฉพาะท่านคุณเภสัชนะคะว่าเอ๊ะเขาบอกว่ามันจะมีประโยชน์ไหมสิ่งที่เราจะต้องมองจะต้องจ้องเวลาที่บริษัทมาคุยกับเราเราจะต้องดูพวกนี้นะคะว่าเอ๊ะเวลาหยอดจำนวนเป็นอย่างไร concentration ยิ่งสูงก็ยิ่งดีถูกไหมคะตามความคิดของเรายิ่ง concentration หรือความเข้มข้นเยอะเปอร์เซ็นต์ของยาค่ะเยอะก็ดีแต่อย่างไรก็ตามถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะๆขึ้นมามันอาจจะมีพิษขึ้นมากับเซลล์ของเราก็จะมีตัวเลขว่า จากการทำการศึกษาก็จะมีตัวเลขว่าออก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ สองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งดีแต่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของเซลล์มันตาย เราก็จะไม่ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแต่ละชนิดว่ายาพื้นฐานที่เรานำมาใช้เนี่ยอยู่ได้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะมีประโยชน์และไม่เกิดผลเสียนะคะตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ ความหนืดอะไรก็ว่าไปอีกอันนึง พี เอช คือความเป็นกรดเป็นด่างของยา จะมีคำถามมาบ่อยหรือว่าจะมาบอกเราบอกว่าเอ๊ะหยอดยาแล้วแสบตา ตรงนี้ทำไมถึงแสบตาทำไมยาตัวนี้แสบตายาตัวนี้ไม่แสบตา เป็นเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเราเห็นรูปว่าลูกตาของเราน้ำตาเราเนี่ยลักษณะของน้ำตาเราเนี่ยมี พี เอช อยู่ที่เป็นด่างนิดเลือดเรา พี เอช เท่าไหร่คะจำได้ไหม ความเป็นกลางอยู่ที่ พี เอช เจ็ดถูกไหมคะประมาณเจ็ดเลือดเรา เจ็ดจุดสี่ เลือดเรา เจ็ดจุดสี่ น้ำตาเราก็ใกล้เคียงนะคะตัวเลขคือ เจ็ดจุดสี่ เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาสารเอาสารอะไรก็ตามเข้าไปในลูกตาด้วย พี เอช ที่เกินกว่านั้นเป็นไงคะแสบแน่นอนไม่ว่าจะน้อยกว่าเจ็ดนะคะหรือไปไปหกไปห้าไปสี่หรือว่าแปด เก้า สิบขึ้นไปเพราะฉะนั้นคุณเภสัชอาจจะต้องมองว่าอ๋อยาตัวนี้เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่า efficacy ประสิทธิภาพดีแต่เป็นไงคะหยอดหยอดยาแล้วคนไข้ไม่ชอบเพราะว่าแสบเกินไปก็เป็นไปได้นะคะ อันอื่นก็ก็ก็ดูกันนะคะว่าอะไรมีผลต่อการหยอดยา รูปร่างหน้าตาของ ointment ใช่ไหมคะว่าเป็นหลอดอย่างนี้เหมือนหลอดยาสีฟันเล็กๆที่เราจะบอกคนไข้ ลักษณะของไอ้ตัว ointment นี่ก็จะประกอบไปด้วย petrolatum นะคะกับ mineral oil ก็แล้วแต่ชนิดของยาก็แล้วกัน เอาเป็นว่าเวลาหยอดยาทำอย่างไรนะคะอันนี้เป็นความรู้พื้นฐานเมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่าเจ็ดใช่ไหมคะตัวเลขเจ็ดหนึ่งหยดห้านาทีตัวเลขที่เราจำกันเพราะฉะนั้นเวลาเราหยอดยานี้ค่ะเป็นลักษณะการหยอดยาแหงนหน้าดึงเปลือกตาลงแล้วหยอดตรงๆลงไปหนึ่งหยดปิ้งเข้าไป ทำอย่างไรบางทีคุณยายมือไม้ก็ไม่ดีลงก็ไม่ลงเราอาจจะแนะนำคนไข้ว่าใส่ตู้เย็น พอเราใส่ตู้เย็นแล้วหยอดยาเนี้ยเข้าในลูกตาคนไข้จะรู้สึกไหมคะอ๋อลงแล้วอย่างนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราบอกว่าโอเคหยอดยานะคะเวลาหยอดยาก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้ เสร็จแล้ว ยาป้ายก็จะบีบไปประมาณหนึ่งนิ้ว บีบไอ้ยาสีฟันหลอดเล็กอะค่ะเข้าไปในตัวช่องตรงนี้ค่ะประมาณหนึ่งนิ้วแค่นั้นก็พอหลังหยอดยาไม่ใช่ว่าหยอดเสร็จก็โอ้ฉันยาตัวนี้ดีลืมตาเลยให้หลับตาเบาๆนะคะหลับตาไม่ต้องบีบมากหลับตาสนิทเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีให้ยาซึมทั่วลูกตาตรงกระจกตายาจะได้ซึมเข้าไปในลูกตาได้ดีขึ้นนะคะอันนี้เป็นเทคนิคของการหยอดยา พื้นฐานของความรู้ที่เราจะต้องเข้าสู่เรื่องของตาแห้งนะคะ เอา part นี้ก่อนมีคำถามไหมคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของตาแห้งมีใครอยากจะถามว่าเอ๊ะตรงไหนที่ยังฟังแล้วจะเข้าต่อเนื่องแล้วยังจะไม่ค่อยเข้าใจมีไหมคะ ทุกคนเร่งให้เข้าสู่ตาแห้งถูกไหมคะเราตาแห้งกันบ้างไหมคะ เรามีความรู้สึกตาแห้งไหม เรามีความรู้สึกตาแห้งเป็นตอนไหน สิ่งแวดล้อมเราขณะนี้ก่อให้เราเกิดตาแห้งเยอะแยะเลยอันที่หนึ่งเราอยู่ในห้องนี้อะไรที่เป็นตัวทำให้เราตาแห้ง นะคะแอร์เป่าตาแห้งนะคะแอร์เป่าได้ตาแห้งเพราะฉะนั้นเราอยู่ในห้องแอร์ตาแห้งอะไรที่เป่าเราตรงๆตาแห้งคนขับรถนะคะจะมาหาเราอย่างมากมายโดยเฉพาะผู้ชายขี้ร้อนแอร์ขับรถเป็นไงคะ เป่าตรงๆร้อนเป่าก็เป่าที่ตาเพราะฉะนั้นก็จะมาด้วยตาแดงก่ำตาแห้งได้ อะไรอีกคะที่ทำให้ตาแห้ง คะ หลายๆอย่างในสิ่งแวดล้อมคนเมือง pollution สารพิษต่างๆทำให้มันมีสารที่มันกระตุ้นทำให้อักเสบด้วยและทำให้ระเหยไปเร็วบ้างอะไรบ้างแดดจัดๆจ๋าๆพวกนี้ก็ทำให้ตาแห้งนะคะ คนเมืองคนเมืองสิ่งที่จริงๆแล้วจะบอกคนเมืองก็ไม่ได้ปัจจุบันคนนอกเมืองก็มีกันเยอะแยะที่เราเล่นกันบ่อยๆคอมพิวเตอร์ทั้งเล่นทั้งทำงานคอมพิวเตอร์เป็นตัวดุมากสำหรับปัจจุบันนะคะของเรื่องตาแห้งเห็นหน้าใสๆเด็กๆแบบนี้ตาแห้งทั้งนั้นสมัยก่อนจะเป็นตาแห้งในคนอายุมากๆขึ้นแต่ปัจจุบันเนี้ย วัยรุ่นรุ่นนักทำงานนะคะถ้าคนไหนมาหาเราเราก็คาดเดาว่าคนนี้ทำงานหนักหรือเล่นเกมหนัก <laughs> อายุน้อยๆเรามีสองอย่างแชทเยอะใช่ไหมคะ Facebook บ้างล่ะอะไรนะคะไฮไฟว์บ้างใช่ไหมคะแชทแชทกันถ้าแชทแชทกันแล้วแชทในคอมพิวเตอร์ก็มองแล้วก็โอเคแต่ถ้าเกิดแชทแชทกันเล็กๆมืดๆจ้องอย่างนี้ค่ะจ้องแล้วเพ่งอย่างนานแชทแชทเล็กๆเนี่ยยิ่งเบิกตาโตมันก็จะระเหยไปเยอะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะตาแห้งมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเจอคนไข้ตาแห้งมากในปัจจุบัน จากเริ่มต้น beginning นะคะเขาก็จะพูดถึงเรื่องตาแห้งมีอะไรบ้าง definition คำจำกัดความของคำว่าตาแห้งแปลว่าอะไร น้ำตาน้อยเหรอ น้ำตาคุณภาพไม่ดีไหมหรืออะไรก็ว่าไปกลไกการเกิดความชุกของการเกิดตาแห้งอะไรเป็นสิ่งกระตุ้น risk factor เมื่อกี้เราแตะแตะนิดนึงว่าคอมพิวเตอร์เล่นเกมห้องแอร์พัดลมเป่าพวกนี้เป็นหมดเลย การแบ่งกลุ่มนะคะแล้วก็การรักษา คาดว่าหลายๆท่านในที่นี้อยากจะฟังเรื่องการรักษาเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปไวๆแล้วไปลงที่การรักษากัน จาก beginning เริ่มต้นตั้งแต่สมัยโบโบโบราณจนกระทั่งตอนนี้ค่อนข้างที่จะหยุดอยู่ตรงที่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะด้วยหนังสือเล่มนี้นะคะจากการทำเหมือนกันนะคะจักษุแพทย์หรือว่านักวิทยาศาสตร์ว่าตาแห้งไม่รู้มันแห้งแต่ว่าอะไรอ่ะน้ำตามันน้อยหรือน้ำตาคุณภาพไม่ดีก็จะมีคำจำกัดความของตาแห้งแตกต่างกันนะคะจนกระทั่งเขาทำเวิร์กช็อปเหมือนทุกที่เราทำเวิร์กช็อปกันทำเวิร์กช็อปมาเรื่อยๆครั้งสุดท้ายของการทำเวิร์กช็อปของกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดที่น่าเชื่อถือได้คือปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าใครอยากจะติดตามรายละเอียดนะคะเข้าไปที่เว็บนี้ได้นะคะ the ocular surface dot com ดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะเพื่อจะดูว่า ocular surface ก็คือ ลูกตาผิวตา surface ก็ผิว ocular แปลว่าลูกตาตรงนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องราวต่างๆตรงนี้ให้หมดเลยก็ขอหยิบยกขึ้นมาเล่าให้ให้ฟังบ้างนะคะ ปัจจุบัน เขาถือว่านะคะใคร